หยกนางฟ้าตัวน้อยตอนที่สามและเปิดเรื่องมาในตอนนี้จิตวิญญาณของนางอิงจุนก็ได้กล่าวว่าตัวข้าก็คือเจ้ายังไงล่ะและก็ได้ใช้พลังจับตัวเจียนต้าเซินเอาไว้จิตวิญญาณของนางอิงจุนก็เริ่มกล่าวสอนการใช้ทักษะนี่คือเส้นรกทันสามารถดูดซับพลังลี้ลับของผู้อื่นได้
จิต เจ้าลอง
ควบคุมมันดูสิและในตอนนี้ตัวเจียนต้าเซินก็ได้ถูกดูดพลังลี้ลับออกจากร่างกายก่อนที่จิตวิญญาณของนางอิงจุนจะกล่าวทิ้งท้ายว่า
ข้าหวัง
ว่าถ้าหากข้าได้พบเจ้าอีกครั้งในครั้งหน้าตัวเจ้าจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ตัวนางอิงจุนในตอนนี้ก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากในตอนนั้นไปลันเหยียนก็ได้เข้าไปกล่าวต่อว่าชายผู้นั้นเจ้ากล้าดียังไงมาทำร้ายข้ากับไปเป้ยเป้ยเจียวินก็ได้กล่าวเช่นกันคอข้าในตอนนี้มีรอยช้ำแล้วและถ้าหากตอนนี้นายท่านโกรธขึ้นมาเจ้าจะทำอย่างไร
และเขา
ผู้นี้ก็มีนามว่าเจียงซูเป็นหนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์เงาของอิงจุนเขาก็ได้กล่าวขอโทษออกมาโซ่ล็อกวิญญาณทำให้ข้าคลุ้มคลั่งมากเกินไป
ก่อนที่
ที่เจียงซูจะกล่าวว่าเจ้าคือน้องสาวฝาแฝดของเหอหวันอิงจุนสินะไปเป้ยเป้ยก็ได้กล่าวว่าตัวเจ้าโดนขังจนกลายเป็นคนโง่ไปแล้วหรือไง
แม้แต่
แต่เจ้านายของเจ้าเองตัวเจ้าก็ไม่รู้จักตัวเจ้าไม่สมควรเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้านายแม้แต่น้อยอิงจุนที่ได้ยินไปเป้ยเป้ยกล่าวเช่นนั้นตัวนางก็ตกใจเป็นอย่างมากนี่เจ้าพูดภาษาคนได้ด้วยอย่างนั้นนะหรือ
ไปเป้ยเป้ย
จึงได้กล่าวว่าตัวข้าคือปีศาจแพนด้าอายุพันปีแล้วนะข้าก็ต้องพูดได้อยู่แล้วแต่ไปเหยียนเหยียนชอบที่เป้ยเป้ยทำเสียงอ้อนๆมากกว่า
เพียงแต่ เจียงซูจึงได้เดินเข้าไปหา
หาอิงจุนก่อนจะกล่าวว่าเจ้ามีชะตาเดียวกันกับข้าเจ้าช่วยข้ายับยั้งพลังลี้ลับหนึ่งครั้งและกับการที่ข้าทำอะไรให้เจ้าหนึ่งอย่าง
ในตอนนี้
เจ้าอยากให้ข้าทำอะไรไปลันเหยียนจึงได้เสนอว่าอยากให้เขาช่วยหาวิญญาณของนางอิงจุน
เจียวินจึงได้กล่าว
กล่าวว่าเราควรเดินทางไปหาลู่เฉิงกุ้ยกันด้วยเสน่ห์ของเขามันจะทำให้เราแย่งเจดีย์รวมวิญญาณมาได้สำเร็จไวมากขึ้น
อิงจุนจึงได้ตัดสิน
ใจเอาแบบที่เจียววินเสนอแต่ตัวของนางก็ได้กรีดร้องอยู่ภายในใจโอ้ยให้ตายเถอะแค่ผู้พิทักษ์สามคนก็จัดการยากแล้วนี่ยังจะมีคนที่สี่อีกหรอเนี่ย
และฉาก
ก็ได้ตัดไปที่เรือนทักษิณของมนุษย์ในตอนนี้ทั้งสามคนก็ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้
และในตอนนี้
เจียววินก็ได้แต่งกายเป็นหญิงสาวไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะสวยมากขนาดนี้
ในเวลา
ต่อมาทั้งสามก็ได้มานั่งอยู่ในห้องส่วนตัวในตอนนี้ไปลันเหยียนก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่เจียงซูน่ะไม่ยอมมาด้วย
เพราะตัว
ของนางอยากจะเห็นเจียงซูแต่งตัวเป็นหญิงสาวสวยอยากจะรู้ว่าเขานั้นจะงดงามมากขนาดไหน
ทันใดนั้นเองไปเป้ยเป้ยก็ได้วิ่งเข้ามาหาทั้งสามคนก่อนจะกล่าวว่าการประมูลของเหล่าลูลูกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้พร้อมกับกินหน่อไม้ไปอย่างเอร็ดอร่อย
ในขณะนั้นมันก็ได้มีขนนกยูงปรากฏขึ้นซึ่งขนนกยูงขนนี้มันก็เป็นของชายหนุ่มผู้หนึ่งที่สาวๆต่างพากันกรีดร้องให้แก่เขา
ประมุขเรือนประมุขเรือนช่างมีใบหน้าที่งดงามเหลือเกินและมันจะทำให้เรารู้ว่าชายหนุ่มผู้นี้คือหนึ่งในสี่พิทักษ์เงาของอิงจุนปีศาจลู่เฉิงกุ้ยอิงจุนที่ได้เห็น
อิง ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาก็ได้ตะลึงไม่น้อยเลยใบหน้าอันหล่อเหลาเช่นนี้สมแล้วที่เป็นนกยูงทองคำตัวเดียวบนโลก
และทันใดนั้น
ลู่เฉิงกุ้ยก็ได้เข้าไปหานางอิงจุนในทันทีแต่ด้วยความเฉยชาของนางก็ทำให้ลู่เฉิงกุ้ยยิ่งสนใจในตัวนางมากกว่าเดิม
หยกนางฟ้าตัวน้อยตอนที่สี่และเปิดเรื่องมาในตอนนี้ลู่เฉิงกุยก็ได้นำใบพัดที่มีความแหลมคมจี้ไปที่คอของนางอิงจุน เจียววินที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้นำดาบจี้ไปที่คอของลู่เฉิงกุยเช่นเดียวกัน และกล่าวออกไปว่าเจ้าอย่ามาหยาบคายต่อนายหญิงของข้าการกระทำในครั้งนี้มันก็ได้ทำให้ผู้คนที่เห็นสถานการณ์ทั้งหมดตกตะลึงเป็นอย่างมาก
ซึ่ง
ตัวนางไปหลันเหยียนก็ได้ปรบมือขึ้นมาพร้อมกับกล่าวชื่นชมว่าสมแล้วที่เป็นนายท่านฉากอันน่าหวาดเสียวเช่นนี้ยังมีใบหน้าที่นิ่งเฉยรู้หรือไม่ภายในใจของนางอิงจุนกลับรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากข้ากลัวจนขาอ่อนไปหมดแล้วเนี่ยข้าจะหนีจากตรงนี้ได้อย่างไร
พร้อม แต่
ลู่เฉิงจึงได้นำใบพัดเก็บในทันที แต่ทันใดนั้นมันก็ได้มีฝนโหมกระหน่ำตกลงมา มันจึงได้ทำให้ผู้คนนั้นแตกตื่นเป็นอย่างมาก ลู่เฉิงกุ้ยกลับรู้สึกแปลกใจว่าเหตุการณ์เช่นนี้หนานเจ๋อจะมาบนโลกมนุษย์ได้อย่างไรสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้ตัวเจียงซูก็ได้ยืนดูสถานการณ์ทั้งหมดอย่างเงียบๆ
ซึ่ง
ทุกคนก็ไม่คิดเลยว่าเจียงซูน่ะจะตามมาด้วย และในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้รีบวิ่งหนีออกไป เพราะเนื่องจากที่ว่าหากฝนโหมกระหน่ำเช่นนี้ตัวของหนานเจ๋อจากเผ่าเทพกำลังเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้
ตัวไปหลันเหยียนจึงได้เข้าไปถามเจียงซูว่าตัวเจ้าไม่หนีอย่างนั้นนะหรือหนานเจ๋อกำลังมาแล้วนะ แต่ตัวของเจียงซูก็รู้อยู่แล้วว่าหนานเจ๋อกำลังจะมา
แต่ที่เขาไม่หนีก็เพราะว่าภารกิจของเขาคือการตามหาวิญญาณที่สามให้กลับคืนมา ทุกคนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากอิงจูในตอนนี้ก็กำลังวิ่งหนีออกไปก่อนที่นางจะได้พบกับใครบางคนที่อยู่เบื้องหน้าตัวนางก็ได้หยุดวิ่งในทันทีทั้งสองคนก็ได้หยุดมองกันและกัน
อิง ทั้ง
ซึ่งชายหนุ่มผู้นี้ก็คือหนานเจ๋อนั่นเอง ตัวของหนานเจ๋อก็ได้กล่าวขึ้นว่าที่ข้ามาข้าไม่ได้มาเพื่อต่อสู้ที่ข้ามาก็เพื่อต้องการจะพบนางเท่านั้น
แต่
และเมื่อทุกคนกำลังจะเข้าไปโจมตีหนานเจ๋อตัวหนานเจ๋อก็ได้ทำให้รอบข้างแปรเปลี่ยนกลายเป็นป่า เจียวินก็ได้บอกให้ทุกคนรีบหนีไป แต่ทว่าหลังจากที่เขาหันไปมองก็ได้พบว่าทุกคนหนีไปตั้งนานแล้วเหลือเพียงเขาผู้เดียวเท่านั้น มันจึงได้ทำให้เขากรีดร้องออกมา ข้าไม่ได้ให้พวกเจ้าหนีไปกันทั้งหมดต้องเหลือใครสักคนไว้ช่วยข้าบ้างสินางไปหลันเหยียนก็มองว่าพวกข้าไม่อยู่ให้โง่หรอกนะ
ตัว
เพราะการสู้กับเทพคือการรนหาที่ตายชัดๆ การหลีกเลี่ยงปัญหาคือทางเลือกที่ดีที่สุดของคนฉลาด แต่ภายในใจของนางอิงจุนกลับได้กล่าวออกมาว่าให้ข้ากลับไปเสียเถอะให้ข้ากลับไปหาเขา ทางเจียววินกับนานเจอก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดในตอนนี้ทุกคนก็ได้มารวมตัวกันในสถานที่แห่งหนึ่ง ไปหลันเหยียนนางก็ได้กล่าวว่าเจียววินติดตามนายท่านมาตั้งหลายปีและภักดีกับนายท่านมาตลอด นายท่านมายืนทำความเคารพวิญญาณที่กล้าหาญของเขากันเถอะ ข้าไม่รู้ว่าในตอนที่เขาอยู่ในยมโลกจะมีใครมารังแกเขาหรือเปล่า ไปเป้ยเป้ยก็ได้นำหน่อไม้ของตนเองออกมาเพื่อไว้อาลัยก่อนที่นางไปหลันเหยียนจะกล่าวว่าหนานเจอคนเลวเราอย่างกับหนังเหนียวแปะผิวติดตามเราไม่เลิกราช่างน่ารำคาญยิ่งนัก ถ้าหากเขามาอีกเมื่อนางยังพูดไม่จบนานเจอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นก่อนจะกล่าวว่าเจ้าจะทำอะไรข้างั้นหรือคนที่ได้ยินเช่นนั้นก็พากันตกใจเป็นอย่างมาก
ทุก